อนุทินอ้อนขอ 120 เก้าอี้ ยืนยันจะนั่งนายกเอง เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาที่ลานปั๊มเชลปฐมวิวัฒน์เลขที่ 99 หมู่ที่ 1 ตำบลวัดละมุด อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เปิดเวทีปราศัย และเปิดตัวนายปฐมพงษ์ศูนย์จันทร์ อดีตสสนครปฐมพรรคพลังประชารัฐ ลงรับเลือกตั้งสสนครปฐมเขต 5 พรรคภูมิใจไทย โดยเปิดบ้านพักเป็นเวทีปราศัยมีประชาชนมาร่วมกว่าพันคน โดยนายอนุทินกล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่าญาติตนเป็นคนจังหวัดนครปฐม เด็กๆใช้ชีวิตที่เป็นครอบครัวคนจีน ดังนั้นการนับญาติไม่ใช่สิ่งที่แปลก เพราะปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่ เพราะเมื่อ 2-3 วันก่อนก็ได้ซื้อที่ดินที่หนองปลาไหลให้กับพ่อแม่ ซื้อถือเป็นเคสในการต่อชีวิต ก่อนที่จะแนะนำนายปฐมพงศ์ซึ่งเป็นสสมาหลายสมัยที่ได้พบกันในสภา ดังนั้นเมื่อถึงเวลาจึงชวนมาอยู่ด้วย เพราะเราอยากมีสสนครปฐมที่เป็นเหมือนบ้าน ซึ่งชาวนครปฐมถ้าอยากได้อะไรก็สามารถนำความต้องการส่งผ่านนายปฐมพงศ์มาได้ ซึ่งตนจะบันดาลให้กับชาวนครปฐมพร้อมฝากพรรคภูมิใจไทยกับชาวนครชัยศรีพุทธมณฑลศาลายาและนครปฐม นายอนุทินกล่าวต่อว่าวันนี้เป็นการปราศัยที่แปลกเพราะปราศัยในบ้านนายปฐมพงศ์เพราะปกติปราศัยในวัดลานกลางแจ้งจึงรู้สึกอบอุ่นไปอีกแบบ ฉะนั้นจึงถือว่าเราเป็นคนบ้านเดียวกัน ฉะนั้นเลือกตั้งรอบหน้าตนขอ 120 เก้าอี้ จะได้มีลุ้นให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตนได้รับเลือกให้เป็นแคนดิเดตนายกหนึ่งเดียวของพรรคภูมิใจไทย และจะได้เป็นลูกน้องของชาวนครปฐม ตอนนี้มีการใส่ร้ายพรรคภูมิใจไทยว่าถ้าเลือกแล้วเขาจะยกตำแหน่งนายกให้พรรคอื่นนั้น เพราะว่าเขาสู้นโยบายของเราไม่ได้ จึงต้องใช้วิธีสกปรก ซึ่งผมขอยืนยันว่าเมื่อเลือกพรรคภูมิใจไทยเยอะๆ ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีเองแน่นอน นายอนุทินกล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand